คุณรสนายืนยันว่าทำได้จริงเพราะว่าเคยเห็นข้อเสนอของคุณมิ่งขวัญ ลดราคาน้ำมันเบนซินลง18 บาทและก็ลดดีเซลลงอีก6 บาท โดยใช้ราคาเนื้อน้ำมันหน้าโรงกลั่นเป็นราคาเดียวกับส่งออก ยกเลิกกองทุนน้ำมันลดค่าการตลาดภาษีและยกเลิกกองทุนอนุรักษ์พลังงาน สามารถทำได้เหลือ9 บาท 21 สตางค์ต่อลิตร ซึ่งมากกว่าตัวเลขคุณมิ่งขวัญด้วยซ้ำนะครับที่ต้องการลด6 บาท 37 สตางค์ต่อลิตรเสียอีกนะครับ เรื่องของการทำให้น้ำมันราคาลดลงเพียงแค่18 บาทนะครับคุณรสนายืนยันว่าทำได้เพราะว่าเคยเห็นข้อเสนอของคุณมิ่งขวัญนะครับลดราคาน้ำมันเบนซินลง18 บาท นะครับและก็ลดดีเซลลงอีก6 บาทแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ นะทำได้จริงยืนยันอย่างนี้โดยใช้ราคาเนื้อน้ำมันหน้าโรงกลั่นเป็นราคาเดียวกับส่งออก น้ำมันหน้าโรงกลั่นเป็นราคาเดียวกับราคาส่งออกยกเลิกกองทุนน้ำมันลดค่าการตลาดภาษีและยกเลิกกองทุนอนุรักษ์พลังงานแถมตัวเลขปรับลดราคาดีเซลสามารถทำได้เหลือฟังดีๆนะครับ9 บาท 21 สตางค์ต่อลิตร ซึ่งมากกว่าตัวเลขคุณมิ่งขวัญด้วยซ้ำนะครับที่ต้องการลด6 บาท 37 สตางค์ต่อลิตรเสียอีกนะครับ นางสาวรสนาโตสิตากูล อดีตสวกทมและอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปหรือสปชนะครับด้านพลังงานได้โพสต์ข้อความลง Facebook ข้อความว่า เสนอลดราคาน้ำมันเบนซินลง18 บาทแล้วก็ลดดีเซล6 บาทของมิ่งขวัญเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่หรือแค่หาเสียงโดยระบุว่า ข้อเสนอการปรับราคาน้ำมันของมิ่งขวัญแสงสุวรรณ นะครับสร้างความตื่นตัวให้กับวงการพลังงานทั้งกลุ่มทุนพลังงาน อันนี้ต้องขีดเส้นใต้นะมันตื่นตัวแบบไหนกลุ่มทุนพลังงานและนักการเมืองฝ้าฝั่งรัฐบาลที่ได้รับการอุ้มชูโดยกลุ่มทุนพลังงานครับต้องคัดค้านกันอย่างแข็งขันเป็นแน่ ต้องถือว่าคุณมิ่งขวัญเนี่ยกล้าเสนอและกล้า ที่ทำให้ได้จริงๆต้องมีการปรับนโยบายแบบ360องศากันเลยแต่อยู่ที่ลุงป้อมแหละครับผู้นำพรรคพปชรจะกล้าออกมาประกาศเป็นเจตจำนงทางการเมืองอย่างจริงจังหรือไม่เพราะว่าเรื่องพลังงานที่มันแพงแล้วก็คนก็ไม่ค่อยรู้โครงสร้างต่างๆว่าลดได้จริงแค่ไหนเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยถูกเปิดเผยออกมาอันเนี้ย นายทุนพรรคพปชรจะได้รับความกระทบกระเทือนหรือไม่ก็อยู่ที่คุณมิ่งขวัญเสนอบิ๊กป้อมไปแล้วนะครับ คุณรสนายังบอกว่าหรือเป็นแค่นโยบายหาเสียงแบบตีหัวเข้าบ้านเหมือนพรรคอื่นในอดีตที่เคยประกาศจะยกเลิกกองทุนน้ำมันแต่พอได้รับการเลือกตั้งก็ยอมลดราคาเป็นโปรโมชั่นให้ 3-4 เดือนแล้วก็กลับมาใช้บริการกองทุนน้ำมันเหมือนเดิม นะครับ ลองดูราคาที่คุณมิ่งขวัญเสนอถ้าจะทำจริงดิฉันว่าสามารถทำได้และก็ต้องจัดการหลายอย่างอย่างเช่นหนี้สินกองทุนน้ำมันและการแก้ปัญหา เกษตรกรเรื่องน้ำมันชีวภาพรวมทั้งภาษีน้ำมันที่รัฐบาลเสพติดเพราะว่าได้มาง่ายๆนะครับเหมือนกับเปิดก๊อกน้ำที่สำคัญจะกล้าดึงอ้อยออกจากปากช้างเพราะมันมีกลุ่มทุนผูกขาดที่เป็นรัฐซ้อนรัฐตัวจริงได้หรือไม่นะครับกลุ่มทุนผูกขาดรัฐซ้อนรัฐตัวจริงได้หรือไม่ นะครับขอคิดตามข้อเสนอของคุณมิ่งขวัญนะครับ นะโดยปัญหาต่างๆที่ให้ไว้ที่ได้ประกาศไว้ก็คือนโยบายนี้ถ้าเป็นรัฐบาลต้องจัดการแก้ไขเพื่อขจัดอุปสรรคต่อนโยบายการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันเอาเองนะครับแกคิดตามอย่างนี้ครับแกคิดตามอย่างนี้แกบอกว่าที่ประกาศลดราคาเบนซิน 95 ลงมา 18.07 บาทต่อลิตรจากราคาเดิมเนี่ย 44.06 บาทต่อลิตรโอ้ต่างกันมากนะครับณวันที่ 17 กุมภาพันธ์คือราคานี้เหลือขายปลีกที่ 25 บาท 99 25 บาท 99 สตางค์ต่อลิตรนะครับและก็ราคาดีเซลเนี่ยขายปลีกกันอยู่ที่ 34.44 บาทนะครับลดลง 6 บาท 37 สตางค์ต่อลิตร นะครับเหลือราคาหน้าปั๊ม 28 บาท 7 สตางค์ต่อลิตรนั้นนะครับโครงสร้างราคาน้ำมันที่เป็นธรรมนะครับใช้ราคาตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ส่วนที่จะปรับลดลงสามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะครับคุณรสนาแจกแจงมาเป็นข้อๆถ้าจะลดได้จริงแกช่วยคิดครับช่วยคิดช่วยทำคือ 1 นี่ก็เป็นจริงๆเป็นอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมด้วยนะครับคือ 1 เนื้อน้ำมันเบนซิน 95 ราคาหน้าโรงกลั่น 22 บาท 28 สตางค์ต่อลิตรเนี่ยวงเล็บว่าซึ่งเป็นราคาสมมุติว่านำเข้ามาจากสิงคโปร์ซึ่งมีต้นทุนเนี่ยที่ไม่ได้จ่ายจริงมันเป็นราคาสมมุตินะครับคือค่าขนส่งเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าประกันภัยค่าสูญเสียระหว่างทางเนี่ยไม่ได้จ่ายแต่มันสมมุติขึ้นมานะครับถ้าจะเปลี่ยนมาใช้ราคาหน้าโรงกลั่นเป็นราคาเดียวกับที่เอกชนส่งออกก็จะลดลงได้ประมาณ2บาทต่อลิตรทันที ข้อที่2ค่าการตลาดที่เหมาะสมสำหรับเบนซินเนี่ยคือลิตรละ2บาท นะครับณวันที่17กุมภาพันธ์66เนี่ยค่าการตลาด3บาท11สตางค์ต่อลิตรเลยนะซึ่งจริงๆเนี่ยมันลดลงได้นะครับลดลงได้1บาท11สตางค์ต่อลิตร ข้อที่3ถ้ายกเลิก2กองทุนก็คือกองทุนน้ำมันและกองทุนอนุรักษ์พลังงานจะลดลงได้6บาท55สตางค์ต่อลิตรในวงเล็บที่ว่านะครับสำหรับกองทุนน้ำมันเป็นกองทุนที่มีไว้เพื่อใช้หนี้เอกชนซึ่งส่วนใหญ่ นะครับใช้จ่ายหนี้ให้กับเอทานอลที่ผสมในเบนซินและก็ไบโอดีเซลที่ผสมในดีเซล และเอากองทุนไปชดเชยน้ำมันผสมนะครับให้หลอกตาว่าถูกลงแต่เป็นการล้วงเงิน นะครับเป็นการล้วงเงินผู้ใช้น้ำมัน ล้วงเงินผู้ใช้น้ำมันที่ไม่ควรจ่ายเนี่ยให้ต้องจ่ายนะครับเอาไปชดเชยทำให้เป็นหนี้กองทุนน้ำมันไม่สิ้นสุดโดยราคาเอทานอล 29 บาท 16 สตางค์ต่อลิตรน้ำมันเบนซิน 95 ราคา 22 บาท 28 สตางค์ต่อลิตรไบโอดีเซลราคา 32 บาท 6 สตางค์ต่อลิตรดีเซลธรรมดาราคา 21 บาท 99 สตางค์ต่อลิตรดังนั้นสังเกตว่ายิ่งผสมมากก็ยิ่งแพงยิ่งต้องการเงินชดเชยมากขึ้นนี่มันทำให้ ราคาน้ำมันก็แพงลงกองทุนก็จะ ขาดทุนมากขึ้นนะครับ 4. ลดภาษีสรรพสามิตภาษีเทศบาลภาษีแวตจาก10 บาท 2 สตางค์ต่อลิตรลดภาษีไปเลยให้เหลือ1บาท61สตางค์ต่อลิตรเนี่ยก็จะลดราคาน้ำมันได้ถึง8บาท41สตางค์ต่อลิตรนะครับถ้าลดภาษีลงเนี่ยดังนั้นถ้าปรับราคาตามนี้จะลดราคาเบนซินได้ทันทีนะครับใครฟังท่อนบนไม่รู้เรื่องท่อนล่างแกสรุปให้นะครับถ้าปรับราคาน้ำมันตามนี้จะลดราคาเบนซินลงมาได้ 2 บวก 1.11 บวก 6.55 บวก 8.41 แกบอกว่าถ้าปรับตามนี้จะลดลงนะครับลดลงได้ทันที ลดลงไปเท่าไหร่ลดลงไป18บาท7สตางค์ต่อลิตรครับส่วนดีเซลราคาขายปลีกอยู่ที่34บาท44สตางค์ต่อลิตรจะลดลง6บาท37สตางค์ต่อลิตรนะครับเหลือราคาขายปลีกอยู่เพียงแค่28บาท7สตางค์ต่อลิตรเท่านั้นสามารถปรับลดลงได้อีกนะครับซึ่งแกก็ให้รายละเอียดไว้ถ้าจะปรับดีเซลเนี่ยปรับยังไงนะครับก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปย่อๆเลยก็คือดีเซลเนี่ยแกปรับเนื้อน้ำมัน นะฮะเนื้อน้ำมันใช้ราคาหน้าโรงกลั่นไม่ต้องไปเอาราคาสมมุติมา2คือลดราคาการตลาดลงมา3ยกเลิก2กองทุนเหมือนกัน4ภาษีรัฐบาลเก็บให้น้อยลงนะครับ นะอ๋อภาษีรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องเก็บให้น้อยเก็บเท่าเดิมเลยครับไม่ต้องลดลงเลยอันนี้ไม่ต้องลดลงเลยนะครับภาษีรัฐบาลได้เพราะงั้นแกบอกว่าสรุปของราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยสามารถลดได้เท่าไหร่มาดูกัน 2.24 บวก2บวก40สตางค์บวก 4.57 เท่ากับว่าดีเซลจะลดลงได้นะครับ9บาท21สตางค์ต่อลิตรเลยซึ่งมากกว่าที่คุณมิ่งขวัญต้องการลดแค่6บาท37สตางค์ต่อลิตรอีกถ้าเอาตามสูตรแกลดได้ถึง9บาทกว่าโดยไม่ต้องปรับภาษีของรัฐบาลด้วยซ้ำ นะครับในข้อสรุปเนี่ยแกก็บอกว่า ถ้าต้องการปรับโครงสร้างพลังงานให้เป็นธรรมจริงๆเนี่ยต้องยกเลิกกองทุนน้ำมันครับซึ่งหนี้ทั้งหมดเนี่ยมาจากการนำน้ำมันชีวภาพทั้งเอทานอลทั้งไบโอดีเซลมาเติมในน้ำมันเบนซินและดีเซลโดยการอ้างเหตุผลว่าช่วยเกษตรกรนะครับซึ่งผู้ได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มทุนพลังงานครับไม่ใช่เกษตรกร ย้ำว่าผู้ได้ประโยชน์คำว่าส่วนใหญ่มีด้วยนะฮะ กรณีช่วยเกษตรกรเนี่ยไม่มีหลักฐานว่าเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจริงแต่คนใช้น้ำมันเนี่ยต้องแบกรับราคาน้ำมันผสมที่ราคาแพงขึ้นโดยไม่มีทางเลือกเลยกองทุนน้ำมันเนี่ยทำให้โครงสร้างราคามันบิดเบือน นะครับทำให้ผู้ค้าน้ำมันเนี่ยสามารถทวงราคาน้ำมันผสมได้ตามใจชอบเลยราคาน้ำมันจึงไม่ได้เป็นกลไกตลาดเสรีตามที่รัฐบาลและผู้ค้าน้ำมันเนี่ยยกเมฆมากล่าวอ้างให้ประชาชนและสื่อมวลชนหลงเชื่อนะครับขณะที่ผู้ใช้น้ำมันทั้งประเทศเนี่ยเขาต้องรับภาระพลังงานขนาดนี้มันไม่ไหวเพราะจะกระทบกับค่าครองชีพราคาสินค้าบริการอื่นๆก็จะตามมาพุ่งสูงไปหมดนะครับเพราะน้ำมันคือต้นทุนของทุกอย่างนะครับ คุณรสนาบอกว่าเห็นด้วยครับกับการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันนะครับนะเหลือเพียง2ชนิดคือเบนซินกับดีเซลเท่านั้นนะครับไอ้ตัดไอ้ที่พวกผสมออกให้หมดนะครับเพราะมันทำให้แบกภาระนะครับและรัฐบาลเนี่ยควรให้ความนะควรใช้ความสามารถในการขยายตลาดเกษตรช่วยเกษตรกรทางอื่นแทนไม่ใช่มาบีบนะครับให้คนใช้น้ำมันเนี่ยเอาราคาตรงนี้ไปผันตรงโน้นนะครับไม่ใช่เล่นเกมกันอย่างนี้เอากระเป๋านี้ไปยัดกระเป๋าขวาคือทุกอย่างมันต้องโตด้วยธรรมชาติมันถึงจะไปได้ดีนะฮะแกมองอย่างนี้นะครับข้อเสนอของคุณมิ่งขวัญทำได้ครับแกลองมาคิดดูแล้วก็มีเรื่องที่ต้องจัดการอยู่มากนะครับแต่ไม่รู้ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยจะกล้าจัดการไหม เพราะมันต้องไปหักไปงัดกับกลุ่มทุนนะครับที่สำคัญก็คือต้องไม่ใช่แค่ประกาศเพื่อหาเสียงแบบตีหัวเข้าบ้านนะครับแล้วก็โปรโมชั่นลดราคาชั่วคราวแบบที่ใครเคยทำนะครับต้องลดกันแบบถาวร นะครับลดกันแบบถาวรแต่ก็ไม่กล้าปรับโครงสร้างราคาน้ำมันให้เป็นธรรมชาตินะครับถ้าเกิดไม่ทำมันก็ยังเจอเรื่องเดิมๆทิ้งท้ายครับคุณรสนาบอกว่า ประเด็นสำคัญที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยไว้ก็คือการหาเสียงดุดันแบบนี้ของคุณมิ่งขวัญภายใต้ร่มโพร่มไทรของพลังประชารัฐพลเอกประวิตรแบบนี้จะเป็นแค่วิธีเคาะกะลาให้กลุ่มทุนพลังงานนะครับกลัวไงกลัวแล้วเข้ามาเจรจาต่อรองมาเกี้ยเสียอะไรกันหรือไม่อันนี้แกยังสงสัยว่าประกาศเท่นะแต่ว่ามันเท่เพื่อประชาชนหรือเท่เพื่อเคาะกะลา เรียกหมากินข้าว ไม่ทราบนะครับไม่ทราบแต่ถ้าเกิดทำได้จริงตลอดไปเนี่ยพรรคที่ประกาศก็จะได้รับความนิยมเชื่อถือจากประชาชนยิ่งกว่าโครงการจำนำข้าวนโยบายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าด้วยซ้ำที่ว่าจะได้รับความนิยมยิ่งกว่าก็เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันกระทบกับทุกคนจริงๆนะครับส่วนโครงการจำนำข้าวชาวนาก็ชอบแต่มันเป็นภาระกับงบประมาณมหาศาลทุกปีและมีการทุจริตคอร์รัปชันมโหฬารส่วนนโยบายหลักประกันสุขภาพเนี่ยนะก็จะได้ประโยชน์กับประชาชนเจ็บป่วยแต่ถ้าเกิดทำเรื่องน้ำมันเนี่ยมันได้กับทุกคนนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580